สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ไม่ไอ้ครับ
มือนี้พาทุกท่านนะครับมาเบิง
กูไม่ได้ยกข้อให้มา
หนังกลางแปลงนะครับ พี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิงหนังกลางแปลงครับพี่น้องครับ แอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับเพิ่นฉายเรื่อง
บ้าดิครับ พอดีว่าผมเอา
สัปเหร่อนะครับ พี่น้องครับฉายเรื่องสัปเหร่อนะครับ
ผมเอาเสียผ่ามาขึ้นใบเข่าครับ
อยู่บ้านโพโนนจานนะครับบ้านโพ
ไปลืมไว้จะโดดแล้วเหรอครับ
ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับแต่ว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่
พี่น้องครับ
อย่างได้เลยนะ ผมตั้งใจของผมนะครับ ผมขอตัวกันนะครับ ครับมันเป็นยังวะ โอ้ แปลกว่ะ
สามสิบสี่สิบปีแล้วไม่เคย
ซุ้มทูนี่มันพาผมไม่เห็นอย่างอยู่มือ สูงหู มันมียุคไก่
<laughs>
ลุงซุปเปอร์ที่เขาอยู่ มึงสีอย่างนี้ทำผี กระโดดเตะปากอะไรตัวนี้ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ เซ็ตกู
ตอนนี้สายแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ ฉายลงสู่จอแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเรื่องแรกนะครับสัปเหร่อครับฉายลงสู่จอแล้วครับตอนนี้
สูงคือปัญหากูเนี่ย
แป๊บนึงค่ะหากระเป๋าสตางค์ก่อน
อืม สัปเหร่อฉายแล้วครับมือนี้คนมาหลายนะครับ พี่น้อง แอมไฮไฟภาพยนตร์ฉายเรื่องสัปเหร่อนะครับ หนังล้อมผ้า เป็นหนังล้อมผ้านะครับ พี่น้องครับบัตรสี่สิบบาทครับ อ่าย้อนยุคเออย้อนยุคย้อนยุคนี่เพิ่นก็สิไปซื้อตั๋วแล้วครับพี่น้องครับนี่ซื้อตั๋วอ่าซื้อตั๋วสี่สิบบาทนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปชมภาพยนตร์นะ มีเสื่อมีสาดพร้อมนะครับ พี่น้องครับคุณ
เขาบอกเสียงดัง
อ่าผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาชมนะครับ คุณผู้ชมครับ มาชม บรรยากาศนะครับ มาชมหนังกลางแปลงนะครับ อืม หนังเรื่องสัปเหร่อฉายแล้วครับพี่น้องครับ
เอากี่แล้วยกมาดิ
สัปเหร่อนะครับฉายแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับแอมไฮไฟภาพยนตร์
ช่างรู้ใจช่างรู้ใจ ได้โปรดเรียกผมว่าบิดา ว่าบิดา ไม่ได้จองตัวนี้ไว้เลยหรอกผู้ว่า ไปปล่อยอยู่งาน ป้าตัว งานโยนไข่ ไปไปอีหลาลูกโอ้ โอ้เขาจะขากินสิว่าปรุงยังเลยจะกินขออนุญาตครับค่ะ
โอ้พ่อใหญ่เฮา นี่สี่สิบดีกรีมาน้ำหอม
ขอบคุณครับ
ได้บรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ
เชิญแซ่บครับ บอกพื้นที่พิธีกรรมยุ่นไข่ไหมจะเชื่อป่ะ โอ้ยไรสาระ แค่บอก แมน
<coughs> ถือว่าคนเมืองหลายนะครับ วันนี้ถือว่าดูเยอะนะครับวันนี้
ล็อกท้องมาเลย ล็อกแมงว่ะ ผีไหลเขาแท้เลย กูยาสูบจี้ปากมึงเลย ขอพี่ยังเนี่ย มึงย่านบ่กูสอนกูกูสอนให้มึงย่านบ่ ไปเช็ดบุญให้มันอยู่อ่ะ เฮ้ย
ครับโอ้เต็มที่เลยครับมื้อนี้คนหลายแฮง
จะเป็นอย่างนี้เลย อู้ นี่ของเจ้าเนี่ยไอ้
เออนี่เหมือนอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันจะได้ของเจ้าก็ได้ มันเป็นบ้าหลอน เสียดายของชิบหายเลย เอา เอาเนี่ยไป
เศร้าแล้วกินแล้วเมาแล้ว
นั่นเป็นจังหวะหลอกกู
จ่องอย่างเดียวเลยว่ะ
กันไป
เอาหรืออยากเขาหยัง
อันหยัง
ยับน้องแน่ยับน้องแน่
กูไอ้คนนี้ยังไงพวกไอ้
ออกมากูกินเอง
กูเก่ง
มึงทำได้นี่กูขาตรงนี้
มึงเป็นไหนเลยกูถามมึง
เจ้าของมันเกิดที่ชื่อต้อง
นี่แหละครับบรรยากาศทั้งนอกนะครับ ข้างนอกก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับนี่
ลูกลูกลูก
อ่ะ
ไปส่งพอนะลูก
บรรยากาศอยู่หน้าประตูทางเขานะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วสี่สิบบาทครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ
เอา ปฏิบัติขอบรรจุหลานในวิญญาณจะไม่ทิ้งลงไปสู่ในโลก
นี่ครับบรรยากาศของการซื้อตั๋วนะครับพี่น้อง
พุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ
นี่ครับหนังกลางแปลงนะครับฉายเรื่องสัปเหร่อนะครับคืนนี้สัปเหร่อ สัปเหร่อฉายแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับแฟนครับ แฟนแฟนวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นสัปเหร่อกำลังสิเขาไปเบิงทั้งในครับ
เขา
ยอดครับ
เขาก็เคาะ บอกคนตายให้ได้ยินรับรู้แล้วว่าเขาเอาเขามาให้กิน มันก็เป็นคติธรรมสอน
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปเบิงทั้งในกันนะครับพี่น้อง
แต่พากันหาเขาหาหนามสู่ยาที่พี่น้องกินแน่เอิญกันมากินเขา
โอ้ถือว่าหลาย
ว่าสิลูกคือว่ากินไหนวะ
อ่ะถือว่าหลายนะครับ
ได้อยู่
เออมือนี้คนหลายครับพี่น้องครับ
บางความเชื่อเนี่ยมันก็เข้าใจยาก คักเลยดิ หมายว่า <coughs> หน่อยทั้งหน่อยมันไม่มีใครเข้าใจเลยว่ะ
นี่แหละครับ
แต่หูแค่ว่า
รถหนังรถหนังเพิ่น
เอาคนตายเนี่ยเป็นคู่ เอาคนอยู่เป็นนักเรียน คนอยู่เป็นนักเรียน
หลวงพี่ปอง โยมปอง
เป็นพระโยมบ่ได้คน
ไปใส่นอนหลวงพี่ปองเออ ว่าไงโยม เอาขึ้นไปเล่นยังมาท่าน เออกิจของสงฆ์อ่ะมีอะไรอ่ะมาหาพระ เอาก็มีเรื่องรบกวนตัวท่าน เออขึ้นมาดิ
เหนื่อย เมื่อย กินข้าวอิ่มๆก็ต้องมาปีนกู สิว่าจังใดดีวะ หลวงพี่พอจะมีวิธีที่เฮ็ดให้ติดต่อกับคนที่ตายไปแล้วได้บ้าง
วิธีเห็นคนตายเหรอ
อืม
เอ๊ะกูได้ยินแว่วๆมานะ เออมี มี
เอาดี
มี มึงรู้จักแบบ ไอ้ตัว เอ ไอ ที่มันทำให้เห็นคนตายในโลกเมตาเวิร์สปะ ที่มันดูผ่านแว่น วี อาร์ ของเกาหลีอ่ะ
ๆอย่างน้อบัดนี้ แล้ว เป็นอย่างเกี่ยวอย่างกับใบเข่าเนี่ยกูอยากเห็นใบเข่ามันไปเกิดที่เกาหลีคุณบ่
มันไม่ได้เกิดที่เกาหลี มันก็จะทำให้มึงเห็นใบข้าวไง
เฮ้ย ไอ้หลีบ่นี่แล้วต้องเฮ็ดยังไงอ่ะ
คือมันเป็นของที่ import มาจากเกาหลีอ่ะคือมึงก็ต้องสั่ง จากเกาหลีเข้ามา
เขาต้องสั่งเลยหลวงพี่ ยืมเงินกันเด้อบอกให้ฟัง
มันไม่ใช่บอกว่ามึงสั่งมาแล้วมึงจะได้เห็นเลย คืออย่างน้อยอ่ะเขาต้องเก็บ Big Data ของใบข้าวขี้ๆก็มีแปดเดือนได้แล้วมึง
โอ้ มันกระโดนโพดแปดเดือนไหม
ถ้ามึงอยากเห็นผีอ่ะ
<laughs>
ทำไมมึงไม่ไปหาคนที่เขาเห็นผีวะ
เบิ่งเบิ่งหนังเบิ่งหนังไปน้ำกินข้าวไปน้ำตัวนี่ ครับ ส่วนเพิ่นเพิ่นห่อข้าวมากินเบิ่งหนังน้ำพี่น้องไง
เราผู้ใดเห็นผี
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ โอ้เพิ่นเพิ่นห่อข้าวมากินเบิ่งหนังพี่น้องไงเป็นวิถีบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ
บักโรเบิร์ตเนี่ยนะ
ใช่
อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ
มึงเป็นบ้าเดี๋ยวมึงเสียกูไปถามคนบ้าน่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
มึงไม่รู้อะไรซะแล้ว คนประเภทเนี้ย